วันนี้ขิมมีภารกิจไปส่งผลโกโก้ที่เมืองพัทลุงกันค่ะทุกคน ด้วย Isuzu D-Max Space Cab ตามมากันค่ะทุกคน
วันนี้ขิมอยู่กับใหม่ Isuzu D-Max Space Cab ที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้โปรเขาดีมาก ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนสำหรับปีแรก หรือผ่อนยาวสูงสุด เก้าสิบหก งวดค่ะ คันนี้ขับสบายมีเกียร์ออโต้ เกียร์ใหม่ด้วยนะคะทุกคน เกียร์ออโต้ แปด สปีด มีมาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ เครื่อง สองจุดสอง ที่เร็วแรงกว่าเดิม แถมยังประหยัดภายในก็สวยและหน้าจอ display ใหญ่มากไปะทุกคนไปสวนโกโก้กันค่ะ ออกเดินทางได้ นี่เลยทุกคนหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยเขาปลูกโกโก้ได้งามมากถึงผลผลิตได้งามแบบนี้ไงทุกคนผลผลิตเน้นๆ แล้วก็บรรจุใส่กระบะที่กว้างมากๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนคะกระบะอีซูซุเครื่องยนต์ใหม่ตัวนี้แรงจริง เร็วจริง ประหยัดน้ำมันจริง มองตรงไหนก็หล่อ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของขิมมาก ๆ ค่ะ ที่ต้องเดินทางเยอะบรรทุกของเยอะ พูดได้เลยว่าถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กรุ่นเดิม พูดเลยว่าแรงขึ้น เร็วขึ้น และประหยัดน้ำมันขึ้นค่ะ เพราะขิมขับมาสักระยะแล้วเนี่ย ขิมน้ำมันไม่ตกเลยทำให้ตอกย้ำว่า Isuzu Space Cab ตอบโจทย์กับชีวิตขิมจริง ๆ ค่ะ ทุกคนคะ กระบะคันนี้ตอบโจทย์เกษตรกรสายบรรทุกหนักแบบขิมเลยค่ะ ใครที่เป็นสายเดียวกันกับขิม ใครที่สนใจ คลิกลงทะเบียนเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ